มีเด็กขอมาว่าอยากให้พี่อ่ะไปกินปลาหมึกไข่ย่างบ้างพี่แบบไข่ไข่เต็มตัวพี่
หมึกไข่ย่างหมึกไข่ย่างแล้วพี่จะไปตามหาจากที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห ใหญ่จริงจิ้มทั้งตัวเลยได้ไหม อือ อืมอร่อยเฉยดูดิไข่โอ้โหดูความไข่ดิ อืมโอ้จุกไม่ไหวแล้ว
พี่เสือพี่
ฮะ
มีเด็กขอมาว่าอยากให้พี่อ่ะไปกินปลาหมึกไข่ย่างบ้างพี่แบบไข่ไข่เต็มตัวพี่
หมึกไข่ย่าง
ใช่พี่นี่พี่ไหมเนี่ย
โอ้โหทำเองไม่ได้นะอันเนี้ย
ต้องไปหาเลย
หมึกไข่ย่างแล้วพี่จะไปตามหาจากที่ไหนวะเนี่ยโอเคสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับเรานะครับจะไปตามหาหมึกไข่ย่างครับแบบว่าบิ๊กเบิ้มอ่ะเออบิ๊กเบิ้มเลยพยายามตามหานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วกดคอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่บอกว่าพี่เสือไม่ลงคลิปเลยไม่เห็นเลยนะครับให้น้องๆนะครับพี่ๆนะครับคอมเมนต์เนี่ยในคลิปสักหก
ใช่ใช่พี่
เจ็ด แปด เก้า สิบคลิป ห้า หกคลิปก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มกลับมาขึ้นฟีดนะครับทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปตามหากันก่อนหวังว่าจะโชคดีนะครับไม่เหมือนคลิปกุ้งเต้นนะครับเออหาตั้งหลายวันวันนี้ขอให้เจอครับป้าคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเจอไปแล้วทุกคนไปตามหาไปไปทางไหนอะ
ไปเดี๋ยวพี่ขับรถตามหาพี่
อ๋อโอเคไป มาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้นะครับพี่เสือก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่หมึกไข่ยักษ์นะครับผมเอามาห้าไม้จุกๆเลยนะครับผมและจะบอกว่าไม้เนี่ยไม้ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่เสือเอามาแบบว่ายังไม่ย่างนะเดี๋ยวเราจะมาย่างให้ทุกคนดูกันเลยนะครับผมด้วยเตาถ่านนะครับก่อนอื่นเลยขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมแต่ว่าปลาหมึกไข่เข้ามาแบบว่าสีสันยังแบบธรรมดาเขาเรียกว่า original นะครับเดี๋ยวพี่เสือจะมาทำให้มันเป็นสีเหลืองครับผมทุกคนไปแต่ก่อนอื่นนะขอตัวไปก่อไฟก่อนครับทุกคนไปไปก่อไฟกัน โอเคมาเราไปจุดไฟกันเลยครับผมไปวิธีเราเหมือนเดิมครับกระดาษทิชชู่จุ่มน้ำมันนะครับผมน้ำมันอะไรก็ได้นะจุดไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราดั่งไฟได้แล้วนะป่ะเดี๋ยวเราจะทำการย่างปลาหมึกเลยครับผมนี่ไปก่อนนะสองตัวนี่ครับเฮ้ยปลาหมึกไข่อ้วนๆใหญ่แทบจะนี่เลยทุกคนใหญ่แทบจะล้นเตานะเดี๋ยวให้เทียบกันหน้าให้ดูก่อนให้เทียบกันหน้าให้ดูดูนะ อึ๊บโอ้โห ใหญ่จริงอ่ะโอ้โหไหนใครเป็นสาวกหมึกไข่นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เลยครับสวมวิญญาณพ่อค้าปลาหมึกหนึ่งวัน โอเคเราจะย่างนะครับให้มันรู้สึกว่าเนื้อเขาแบบจะเริ่มแบบตึงๆแล้วเราจะทำการบั้งนะครับบั้งโอเค โอเคทุกคนเนี่ยเราจะทำการนะครับผมบั้งบั้ง อือหือ อืมโอ้โหดูไข่ดูไข่ โอ้โห น่ากินจัดน่ากินจัดอยากจะบอกเลยนะวันนี้ผมไม่ได้กินปลาหมึกแค่ห้าตัวนะครับผมกินปลาหมึกเป็นล้านๆเพราะมีไข่ข้างในเอ๊ะแต่อยากถามเป็นความรู้ครับว่าข้างในมันคือไข่จริงหรือเปล่าคอมเมนต์ครับทุกคน มาทุกคน สุกแล้วครับโอ้โหน่ากินมากทุกคน แซ่บคักพี่น้องเบิ้งครับผมนี่หมึกไข่อ้วนๆโอ้โหหมึกไข่ยักษ์นะไข่คือแบบแน่นๆวันนี้เหมือนมากินปลาหมึกเป็นล้านตัวโอ้โห นี่ทุกคนน่ากินมากเลยเห็นปะ จวดจวดพี่น้องจวดครับผม
อืม
มาแล้วครับทุกคนปลาหมึกไข่ยักษ์แต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอก่อน มาแล้วครับผมโอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูนะครับให้ดูไข่นะดูไข่หมึกนะเน้นนะเดี๋ยวผมบีบให้ดู ปลาหมึกเป็นล้านๆตัวแตกออกมาแล้วครับผมเดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนะครับผมนี่ ก่อนอื่นนะพี่เสือขอกินแบบว่าจิ้มทั้งตัวเลยได้ไหมโอ้โหดูนะครับนี่นะ มาจิ้มดูนะ อืมอร่อยเฉยแล้วก็ห้าเฮ้ยอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มสามรสไปครับคำต่อไป จิ้มแบบสะใจเลย อืม อือ อืออร่อยมากทุกคนไหนใครสาวกปลาหมึกนะกดไลค์หน่อยโอ้ยหมึกไข่คือแบบคือแบบสุดมาก อืออันนี้ไข่นะไม่ใช่ข้าวเหนียว ไปครับเราจะไปกินหนวดบ้าง ดูจิ้มไปเลยอย่างนี้เลย โอ้ my god ไปครับ อือ อือ ฟินมาก อือหือ คืออร่อยมากทุกคนเนื้อคือแบบว่านุ่มๆกรึบๆนะไข่เขาแบบแซ่บคักพี่น้องโอ้โหไปกันต่อเลยเนี่ยเราต้องกินอย่างนี้นะ คือถ้าเกิดว่าจะให้มาสับมาหั่นนะไม่โอเค อืม อือหืออร่อยจริงโอ้โห ทุกคน ไข่เขาแบบโอ้โหไปครับ อืมถ้าหัวฟ้าดูอยู่นะรีบกลับมานะครับนะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่เนมเขาก็ไปถ่ายงานนะครับอยู่ที่นครพนมนะไปหาหลานด้วยนะหลานผมนะแต่ลูกเขา <laughs> อืม อร่อยมากดูดิไข่โอ้โหดูความไข่ดิ ไข่โจใจไหว น้ำจิ้มคือแบบว่าสุดไม่ใช่ซีฟู้ดนะเป็นสามรสนะ อืม อ๋อ อืม จะไปแล้วขึ้นสวรรค์แล้วหมดไปสองตัวแล้วครับเอ้ยหมดไปหนึ่งตัว <laughs> ก็แบบจะจุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองมาแบบว่ากินตัวที่สองกันต่อเลยครับผมมา เริ่มกันเลยนะโอ้โห ตัวที่สองพี่เสือขอหั่นเดียวได้ไหมขอหั่นเป็นแว่นได้ไหมไม่เอาดีกว่าเราชอบกินเป็นตัวหั่นเป็นแว่นบ้างก็ได้เดี๋ยวลองดูซิถ้าหั่นเป็นแว่นจะเป็นยังไงเวลาไปซื้อร้านเนี่ยเขาก็จะแบบเนี้ยเป็นแว่นเลยเนี่ยตรงที่เขาแบบผ่านี่นะครับโอ้โหเป็นแว่นเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ว้า ปลาหมึกรั่ว นี่ดูโอ้ไข่แตกโอ้ไม่น่าหั่นเลยอ่ะ อืมลืมจิ้มไปครับ คำ อืม เฮ้ย อร่อยมากมาครับทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบประมาณห้าทุ่มนะห้าทุ่มกินปลาหมึกไข่ยักษ์ บรรยากาศกำลังเย็นๆเลยเหงื่อเต็มตัว นี่ถ้ากลางวันจะขนาดไหนใช่ไหมย่างกับเตาถ่านร้อนๆนะ หกสิบองศา อืมกินวันนี้แล้ววันไหน ขอสองตัวพอได้ไหมอีกสามตัวเดี๋ยวแบ่งคนอื่นกินมั่งนะมีพี่ที่อยู่ในบ้านอยู่นะครับ โอ้จุกไม่ไหวแล้ว อิ่ม ไม่เป็นไรผมจะสู้สุดชนฝา อืม อืมฮะ อืมไข่คือแบบแน่นเวอร์อ่ะอืมไปคำสุดท้ายละ อืม ยังเหลือหนวด อืม น้ำจิ้มคือแบบอืมไปครับ อืม อืมทุกคนนะผมขอชิ้นสุดท้ายแล้วผมไม่ไหวแล้วนะอุ้ย มันจะบอก โอเค อืม อิ่มแบบอร่อย โอเคพี่เสือกินได้แค่สองไม้จริงๆครับทุกคนคือไข่เขาแน่นมากจริงๆน้ำจิ้มคือแบบเด็ดจริงนะใครสนใจเนี่ยไปซื้อลุงกับป้าแกได้นะที่ตลาด เดอะวันรัชดานะครับผมนะถือว่าโปรโมทไปเลยนะใกล้ๆร้านน้ำร้านน้ำปั่นนะครับเออก็ไปอุดหนุนได้ตัวนี้นี่ไม้ละร้อยเองนะไปถึงที่ร้านเลยนะครับอุดหนุนได้นะแต่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่สีเหลืองอย่างนี้พี่เสือมาใส่เองนะครับตรงนี้ก็คลิปนี้นะครับใครที่เป็นสาวกปลาหมึกนะครับสาวกหมึกนะครับหมึกไข่ยักษ์เนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งคอมเมนต์ครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรกันต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่เสือนะครับขอตัวไปวิ่งรอบหมู่บ้านเพื่อเอาแคลอรี่ออกก่อนนะครับทุกคนไปละบ๊ายบาย เอานี้ไปแบ่งคนอื่นก่อนนะครับโอ้เดี๋ยวตั้งสามตัว